เออ เออ ทำไมพวกนั้นมันแข็งแกร่งจังวะ ที่ เฮ้อ เฮ้อ บ้านี่ จ๋า เฮ้อ เออ เออ เฮ้อ น้ำยาของเกมมันไม่ได้ผลหรือไง ฉันก็ไม่รู้สิ อี ไอ้บ้านี่ เดี๋ยวคนนี้ฉันออกโรงอีก เฮ้ยลบ เชื่อ ฮะ ทิปเฮ้อ เฮ้อ เฮ้อ นี่ ถีบหน้าเลย นี่เดี๋ยวฉันช่วย ไอ้บ้านี่ เออต่อย ไปสิ แกต่างหากที่ต้องตาย เฮ้อ ฉันมาแล้ว ฉันเหยียบให้ อีบ้านี่ เออ เกือบตาย ทำไมฉัน เลือดออกวะเนี่ย เฮ้ยจังหวะนี้แหละ เตะจะดูเลย เราไปสู้ต่อ เหนื่อยจริงนะ มันถึงจุดจบแล้ว มันถึงจุดจบของฉันแล้ว บ้าเอ้ย เดี๋ยวนั่นใครเนี่ย ตายไปซะ ใครวะเนี่ย ฮะ ว่ายังไงล่ะ สู้คนเดียวเหนื่อยเลยนะ เดี๋ยว หลังจากนี้เดี๋ยวฉันจะจัดการเอง หลบไปซะ โอเค ใครหน้าไหนที่มันกล้ามาหาเรื่องกับเพื่อนของฉัน ตาย บ้าหรือเนี่ย โอเค ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่คลิปนี้เสียงแปลกๆก็เพราะว่าผมไม่สบายกับใช้ไมค์ใหม่ด้วย เสียงก็เลยแปลกยิ่งเข้าไปใหญ่ โอเค แล้วก็คลิปนี้จะไม่ค่อยสนุกที่ อาจจะไม่ค่อยสนุกก็ต้องขอโทษด้วยครับสำหรับผมนะ <coughs> เพราะว่าด้วยความที่ผมไม่สบาย แล้วก็คลิปนี้อาจจะตัดต่อไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเค จบคลิปได้แล้ว เดี๋ยวเสียเวลา เอาโทรขึ้นมาได้